ปัญหาปะการังฟอกขาวทำให้ทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเตรียมจะเดินสายเผยแพร่ความรู้เรื่องผลกระทบจากปะการังฟอกขาวกับคนทั่วไปนะคะเพื่อใช้โอกาสที่สังคมกำลังตื่นตัวในเรื่องนี้จัดระเบียบการใช้ทะเลและสร้างการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และฟื้นฟูแนวปะการังค่ะ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งและป่าชายเลนเห็นว่าควรใช้โอกาสที่สังคมให้ความสนใจปัญหาปะการังฟอกขาวในขณะนี้สร้างกฎเกณฑ์ในการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทางทะเลขึ้นใหม่เนื่องจากเห็นได้ว่าปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวในประเทศไทยมีความเสียหายมากกว่าพื้นที่อื่นของโลกเพราะมีการใช้ทรัพยากรอย่างไร้การควบคุมมานานทั้งเพื่อการท่องเที่ยวการประมงและการปล่อยมลพิษลงทะเล
แต่ในต่างประเทศเขาเข้มงวดนะฮะ ไม่ว่าจากการเข้าพื้นที่ในอุทยาน การดำน้ำก็ต้องมีการมี dive master มีการควบคุมคุณภาพของนักท่องเที่ยว มีการควบคุมจำนวนนักท่องเที่ยวนั้นการฟื้นตัว ของแนวปะการังที่ได้รับผลกระทบเนี่ยจะดีกว่าในประเทศไทย
ด้านรองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเปิดเผยถึงความร่วมมือกับนักวิชาการและหน่วยงานราชการที่ดูแลทรัพยากรทางทะเลในการเดินสายให้ความรู้กับประชาชนทั่วไปรวมถึงนักท่องเที่ยวผู้ประกอบการและบุคลากรของรัฐที่เกี่ยวข้องถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดปะการังฟอกขาวเนื่องจากสาเหตุทั้งภาวะโลกร้อนมลภาวะและการรบกวนระบบนิเวศในทะเลล้วนเกิดจากกิจกรรมของมนุษย์จึงจำเป็นต้องสร้างความเข้าใจให้สังคมตระหนักถึงต้นตอของปัญหาเพื่อร่วมกันป้องกันและแก้ไขปัญหาในระยะยาวค่ะ